หนึ่งจากสาม สุขศึกษาป สาม หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป สาม หน่วยที่สามครอบครัวและเพื่อนของฉัน หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของครอบครัว หนึ่ง ให้ที่อยู่อาศัย สอง ให้การศึกษา สาม ให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหา สี่ ให้เงินตามที่ลูกหลานต้องการ ตอบข้อสี่ให้เงินตามที่ลูกหลานต้องการ สอง สิ่งใดที่นักเรียนควรได้รับจากครอบครัวเป็นสำคัญ หนึ่ง เงินทอง สอง การศึกษา สาม อุปกรณ์สื่อสาร สี่ เครื่องแต่งกาย ตอบข้อสอง การศึกษา สาม ใครปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี หนึ่ง ฟางตั้งใจเรียนหนังสือ สอง แก้วพูดเสียงแข็งก้าวร้าวอยู่เสมอ สาม มดชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา สี่ หวายชอบชวนแม่ไปดูภาพยนตร์ ตอบข้อหนึ่งฟางตั้งใจเรียนหนังสือ สี่ ครอบครัวใดมีความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว หนึ่ง พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน สอง พ่อแม่ต่างทำงานของตน สาม พ่อแม่ให้เงินลูกไว้ใช้จ่าย สี่ พ่อแม่พาลูกไปเที่ยวในวันหยุด ตอบข้อสี่พ่อแม่พาลูกไปเที่ยวในวันหยุด ห้า กิจกรรมใดที่ควรทำร่วมกันในครอบครัวมากที่สุด หนึ่ง ไปเที่ยวสถานบันเทิง สอง ทำบุญตักบาตร สาม พูดคุยเรื่องการเมือง สี่ พักผ่อนในห้องของตนเอง ตอบข้อสองทำบุญตักบาตร หก ข้อใดคือความสำคัญของครอบครัวเมื่อนักเรียนเกิดปัญหาในการเรียน หนึ่ง เป็นที่ปรึกษา สอง ทำการบ้านให้ สาม ให้เงินไปเรียนพิเศษ สี่ บอกครูให้ตั้งใจสอนหนังสือ ตอบข้อหนึ่งเป็นที่ปรึกษา ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม สุขศึกษาป สาม สอง เจ็ด ใครปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี หนึ่ง ปุ๋ยชอบนินทาเพื่อน สอง ป้องให้ความช่วยเหลือเพื่อนเสมอ สาม เปรมแนะนำเพื่อให้เล่นการพนัน สี่ เปรี้ยวไม่ใช้เหตุผลในการพูดคุยเมื่อมีปัญหากับเพื่อน ตอบข้อสองป้องให้ความช่วยเหลือเพื่อนเสมอ แปด ข้อใดเป็นครอบครัวที่มีความสุข หนึ่ง สมาชิกในบ้านไม่พูดกัน สอง สมาชิกในบ้านสนใจแต่เรื่องของตนเอง สาม สมาชิกในบ้านทำกิจกรรมร่วมกัน สี่ สมาชิกในบ้านทำแต่งานนอกบ้าน ตอบข้อสามสมาชิกในบ้านทำกิจกรรมร่วมกัน เก้า ข้อใดไม่ใช่วิธีการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใจ สอง ให้เพื่อนยืมยางลบ สาม ชวนเพื่อนออกกำลังกาย สี่ ชมเพื่อนเพื่อให้เพื่อนรักเรา ตอบข้อสี่ชมเพื่อนเพื่อให้เพื่อนรักเรา สิบ พฤติกรรมใดเมื่อกระทำแล้วเพื่อนไม่อยากคบ หนึ่ง พูดจาไพเราะ สอง แบ่งขนมให้เพื่อน สาม หัวเราะเยาะที่เพื่อนหกล้ม สี่ เล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟัง ตอบข้อสามหัวเราะเยาะที่เพื่อนหกล้ม หน้าสามจากสาม